สดีค่ะ
ไม่ทราบว่าอาจารย์โทษนะฮะจบอะไรนะครับ
ดิฉันจบนิติศาสตร์รามคำแหงกับท่านแล้วก็สอบใบอนุญาตการเป็นทนายความได้ค่ะท่าน
แล้วการพูดการจาท่านทำไมพูดมึงพูดกูนี่ล่ะฮะ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะท่านถ้าสมมติว่าคนที่โทรเข้ามามาปวดนะก็จะใช้กูมึงด่ามันด้วยไอ้สัตว์นรกไอ้หน้าหีหน้าตัวเมียด่าหมดค่ะเพราะว่าดิฉันไม่ใช่แม่พระ ดิฉันเป็นปีศาจค่ะ
แล้ว
ถ้าสมมติว่าโทรเข้ามาเนี่ยมาแบบสุภาพนะ กูก็จะพูดกับมึงสุภาพแต่ถ้ามึงจะเข้ามาป่วนกูเชิญพูดเลย
ปัญญาเป็นสสไหมผู้ใหญ่บ้านมึงก็เป็นมีปัญญาเป็น
อะไรนะ
ผู้ใหญ่บ้านมึงก็ไม่มีปัญญาจะเป็นเลยมึงจะไปเป็นอะไรมึงตกน้ำมาก่อนลูกน้องมึงตกน้ำมึงน่าจะตกน้ำด้วยนะ
แล้วไงต่อพูดให้หมด กูเปิดโอกาสให้มึง
มึงอะกูไม่มองเลยควายกูมาเปิดเจอเฉยๆกูจะปิดหมดเลย